ดูคลิปนี้แล้วเพื่อนๆอาจจะได้รถมือ 2 ไปใช้งานมาครับ ตัวนี้เป็นตัวรถ PPV นะครับ ซึ่งเป็นตัว Mitsubishi Pajero เครื่องยนต์อยู่ที่ 2.4 นะ เป็นตัว GT Sport ครับ แล้วก็เป็นโฉมปี 2019 เลขไมล์อยู่ประมาณ 100,000 กว่าๆนะมาดูดีกว่า นะตัวนี้เป็น MNC โฉมใหม่นะครับ เป็นโฉมปี 2019 แล้วก็เป็นโฉมที่ดูว่าสปอร์ตอะเพราะว่ารุ่นมันก็เป็นสปอร์ตอยู่แล้วนะ ความรู้สึกผมก็รู้สึกว่ามันสปอร์ตมากขึ้น ไฟก็จะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ คือแสงสว่างโอเคเลยอะแล้วก็จะมี LED ด้วยเห็นไหมตัวนี้ แล้วดูครับ คือโคมแม่งโคตรใสเลยเห็นป่ะกระจังหน้าเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นสีแบบออก glossy อะนะครับ ด้านนอกเขาเรียกว่า glossy ด้านในเรียก piano black เนาะประมาณนั้นนะครับ แล้วก็พวกจุดเซ็นเซอร์ต่างๆเนี่ยโอ้โหแม่งโคตรโอเวอร์เลยนะครับ หน้า 6 หลัง 6 ด้วยนะครับล้อแม็กครับโชคดีหน่อยเราได้แม็กเดิมมานะเป็นแม็กมิตซูบิชิตรงรุ่นนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสเปค 265 นะครับทับ60 ขอบ 18 นะครับ ซึ่งยางปี 22 นะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนยางให้ชุดหนึ่ง แล้วก็ตัวนี้นะครับ กระจกก็จะมีแบบเป็นโครเมียม แล้วก็ไฟเลี้ยวในโคมด้วยนะครับทำสมัยไปอีกหนึ่งอย่าง นี่มาดูตรงนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นกล้องนะครับ 360 องศามีให้ด้วยนะ แล้วก็ด้านนอกตัวนี้เราขัดสีเรียบร้อย สติ๊กเกอร์ก็จะเป็นสติ๊กเกอร์ Ralliart นะครับ สีเด่นๆของเขาก็จะมีสีแดง สีเทา สีดำนะ ประมาณ 3 สีนะครับ ในส่วนของตัวสติ๊กเกอร์ที่เป็น Ralliart Ralliart จะติด Mitsubishi นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไททันหรือพวกตระกูลมิตซูง่ายๆนะครับ แล้วก็สปอยเลอร์หลังนี้มันให้1จุด แล้วก็ฟิล์มนะครับติดให้รอบคันเลยเห็นปะคือมันจะตัวนี้มันจะอาจจะไม่ได้ดำขนาดนั้นนะครับ ไฟนี่โคตรยาวเลย นี่ ยาวมายันนี่เลย ระบบเซ็นเซอร์หลังนะครับ 6 จุดบอกแล้วนะครับ เปิดให้ดูเลยเนี่ย PPV มันมีข้อดีตรงที่ว่าเวลาเราแบบไปไหนมาไหนอะไรเงี้ยครอบครัวใหญ่อะไรเงี้ยนะครับก็สบายมากขึ้นนะครับ ปรับได้นะครับ ใส่ของใส่อะไรเงี้ยปรับได้เลย จริงๆมันปรับได้มากกว่านี้นิดนึงนี่ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจอย่าลืมนะครับคอมเมนต์มาได้นะ อย่างที่บอกนะครับตัวนี้เป็นตัวสปอร์ตนะครับซึ่งด้านในก็สปอร์ตด้านนอกก็สปอร์ตนะครับแล้วแถมยังแบบระบบแบบโคตรเท่เห็นไหมนะตัวนี้เป็นปรับไฟฟ้าด้วยนะครับแล้วก็พวกพวงมาลัยก็จะเป็นแบบ multifunction นะครับมี paddle shift ให้ด้วยนะครับ paddle shift เห็นไหมเลขไมล์นะครับคันนี้อย่างที่ผมว่ากันนะครับตั้งแต่แรกแสนกว่านะครับคันนี้อยู่ที่ 150,000หน้าจอเป็น touch screen ได้นะครับตัวนี้เห็นไหมแล้วก็เดี๋ยวเรากดหน้าจอกันนะครับนี่เปิดขึ้นมาปุ๊บมี Navigator นะครับแล้วก็ระบบความปลอดภัยเห็นไหมตัวนี้มันจะมีกล้อง 360 ที่อยู่ตรงกระจกนะครับแล้วก็กล้องหลังให้ด้วยนะครับระบบความปลอดภัยโอเวอร์มากแอร์ก็จะเป็นแบบดิจิตอลนะครับบวกกับอนาล็อกอนาล็อกคือกดปุ่มเอาเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับตัวนี้แล้วก็ระบบเบรกมือเป็นไฟฟ้านะครับน้องออม pan ดูนะครับจอตรงกลางตรงนี้ก็สามารถที่จะเปิดให้กับลูกๆหรือคนที่ร่วมทางไปด้วยนะครับแล้วก็เบาะตัวนี้เป็นเบาะแบบสีพิเศษนะครับสีที่แบบดูไฮโซมากขึ้นนะครับจะเป็นสีแบบดำช็อกโกแลตอะไรประมาณนี้ซึ่งคันนี้นะครับเป็น Mitsubishi Pajero ราคาอยู่ที่ 779,000 นะครับอันนี้เป็นราคาที่ผมบอกว่าถ้าเพื่อนๆเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนยางให้เลยนะครับพร้อมกับรับประกันเครื่องเกียร์สูงสุด 10 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตรนะครับพร้อมกับการดูแลช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมงอีก 1 ปีหรือ 10,000 กิโลเมตรใครอยู่ต่างจังหวัดนะครับผมฟรีค่าบริการจัดไฟแนนซ์ให้เลยแล้วก็ใครที่อยู่ละแวกนี้นะเรียนเชิญเลยมาทดลองขับได้นะครับก่อนตัดสินใจเนี่ยมาลองนั่งลองดู test ลองดูได้นะครับว่าตรงกับไลฟ์สไตล์ของตัวเองหรือเปล่า หรือว่าการจะนำไปใช้ต่ออะไรเงี้ยนะครับลองเข้ามาดูได้สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครที่สนใจอย่าลืมนะคอมเมนต์ไหม